สวัสดีครับพี่น้องวันพักแรมนะครับ ครัววันพักแรม เออ
มุนดำมาไปยังมา
เอาดีๆเด้อเดี๋ยวเอาดีๆเด้อ
เริ่มดำหรอ เริ่มดำหรอ
เออ
กี่ใสเล่นวะกี่ขาวเลย
บัดนี้บักใช้ขึ้นหน้าขาวบัดนี้
ถ้ามันนาดำมือใดแสดงว่ามันเสียโตแล้ว
หมายถึงบักใช้เห็นบ่
หมายถึง ถ้าเบิ่ง
ตอนนี้มัน นี่บักใช้มันจอยลงอ่ะ
แล้วเขาลดหุ่นเขาลดหุ่น
จาก99
เหลือ91
บัวเหลือ80ตอนนี้88เหลือ88
ตอมใจ
บัว มันกินข้าวคาบเดียวเด้แต่ละมือ
ครับเดียวจานเดียวจานดาวเทียม อันนี้บ้านไผนี่
ไม่บ้านครับ
ฮะ
ไม่บ้าน
บ้านผู้ใหญ่บ้าน อ๋อ
บ้านพ่อเฒ่าคนนี้แหละ
โอ้ย ฟ้าบรรยากาศไปแต่อันหนาวหนาวหนาวไปแต่หนาวอันหนาวหนาวอันหน้าหนาวนะ บอกไปถือหาเอ้ย เพราะเฮ็ดหยังกินนั่น
ตำบักรุ่ง
ตำบักกอได้บ่
ไปได้
พ่อตัวหมองแนวหาหมองอยู่หมองกินไหมพอ ป้าเดินนี่ไปแต่จูดบังไฟดีพอแหลม นี่ไหมโล่งนี่ไหม
พักผ่อนยังแล้ว
ฮะ
ก่อนมันได้ลูกพี่ ลงน้ำแล้ว
รีบกินได้อีกเลยแต่ ฮะกินได้อีกเลยบ่
กินได้ อ่านมาดูพี่
เสียตัวมาหมดแล้ว
บ่เสีย
แต่ต้องมีเท่ามัน
เสียตัวอย่าเสียใจ
ใช่อะ ใช่
เอายัง
เอายัง
เอายัง เอายังลูก ว่าอยู่นี่แหละอยู่นี่แหละผมไม่ได้ไปไหน มาทวงไผ่
ผู้ใดมาส่งเจ้ามา บ่เห็นเจ้าเนาะ
พ่อไม่ได้ไปไหน
บ้านท่าลาด
8600006ตัว ไฟไฟแห้ง
8606ตัว
พี่
โอเค
ยังไม่รู้นั่นเสียผมนี่ก็ได้เจ้า มาน้องมา
แต่บรรยากาศดี
มาแล้ว นี่ มันมีทีมบลาบรอนอยู่3 อัน
ท่ามกลางวันปันมิตรผู้ชาย
ขายมั้งเหรอ
ไม่รู้
บ่ไปกินแล้วกินนั่นก๋วยเตี๋ยว
พี่ไม่รู้ไม่กุ้งแยกไว้อยู่
คุณลองคนกินก๋วยเตี๋ยวมาสองอันมาม่าสองห่อมากินข้าวอีก
บางคนเหนือคนนี่บ่ กินรถ เอ้ย
พอห้องกันแซ่บเฮ็ดท่าใด
เอาที่เขาไม่ได้อวดกับพี่ อันนี้หีตาย เสียเฮารถ นั่งเหยียบบาลอดด้วยกัน
เว้าดีเนาะ
แกมากระเป๋าเอาแต่กระเป๋าไปด่วนกับพี่ดิ
บ่ปากบ่ออกความคิดเห็น
หลับปลาตองดิบ
ปลาร้าแซ่บปากแดง
ถ้าจะตายนี่นัวโลกกับทาถอดมันเป็นปลา ถอดมันเลย
ใช่เอาถั่วใส่ต้องเอาถั่วนะต้องหั่นถั่วฝักยาวแล้วก็มาคลุกแล้วจะเป็นเลย
อาหาร
จะเป็นเลยเหรอไม่ต้องทอดเลยใช่ไหม
ไม่ทอดแล้วก็คุยนะครับ
ป้า
มาคุยมาคุย
นี่แม่ข่อยเอากินเท่ายัดปากซะหน่อยเลย
มาคุย
หยอกหยอกหยอก
มาคุย
นี่นะคำสองสามคำอิ่ม
ทั้งคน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 ทุกคน
นี่นะก็จะอีก
สถานที่พักแรมนะครับวันนี้บ่มีงานครับผม แม่น ต้มปลาครับ ต้มปลาตอนนี้เหลือแต่ตะกลางละ
ไปแต่คนก็ว่าหัวจับไว้เลยไล่ ถ้าก็รัดมาอยู่
กินไปเลยกินไปหมดกินไปเลย
รักเท่าหัว
เนาะ
มาไหลอ้อมไปเบิดดิ อ้อมกลางโรงเรียนอ้อม
ที่เจ้าที่
อันนี้ซุปน้ำเลย
อันนี้ซุปนะว่าอันนี้บ่ซุป
สมัยข้าเจ้าม่านถามว่าเอา
ต้องมาพอตัวน้ำบกอันนี้มันน้ำไหล เขาห้อนอยู่ในถังเหมือนว่า
แซ่บแตกต่างกัน
เอาจะว่าเห็นพระอยู่เนาะ เห็นวัดเก่า
เห็นว่าพี่ซื้อพี่ไปดิ
ว่าง2 ปี
เดี๋ยวยังไว้ก่อนเดี๋ยวลงมา
พ่อเจ้าถือดีๆเด้อขวมลงเด้อน่ะเนอะ ห้ามนั่นน่ะ
มาเดี๋ยวไม่สาสา
หน่อยไล่เนาะ
มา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 พามากินข้าว
อั่งเปาวันละคลิป
มาเด้อมาเด้อ โอ้เจียวละหมื่นสองหมื่นกับเป็นเอาอยู่ดอก
โอ้จากหมื่นสองหมื่นอย่าง1,000หั่นล่ะ
อันนี้ก็เหนียวดีอยู่นี่มันบ่ค่อยเหนียวปานใดวะ
ที่มันขึ้นนี่ต้องเบิก7,000
เดี๋ยวให้ข่อยสั่ง energy ขึ้นมาใหม่ก่อนข่อยสินำมือละ10 20คลิปคือการใช้วิไลศิลป์ คือสมัยก่อนว่ามันคือจังเดือนก่อนเดือนหัวหัน
พ่ออีพ่อเขาไปกินข้าวในบ้านบ้านนั่น
เขายังไงน่ะ ตายลงนี่
นอนใส่ปันปัน
อัน
เด้หมองนอนอยู่สุเล็กเด็กพุ่นเด้เขาพากันไป
ทางนี้เดี๋ยวเด้อ
ปันปันต้องขัวปันปันไม่ดมกันอยู่ขัวอยู่หาหมอขัว
ไอ้เสียอพยพมานี่นะเดี๋ยวเอาหมูให้เพิ่นไปมา เอาแหววแหววมาแล้ว ค่ะ
เจ้าบ้านเจ้าบ้าน
เจ้าบ้าน เอาโทรศัพท์ไปนี่
เจ้าบ้านเจ้าศรัทธาอ๋อเขาจะกวนนะ
หลังเด้อหลังเด้อ
ไงเปิดเลยนะ
เอาทิมเบื้องหลังมากินน้ำกันเด้อเฮา เอา เงินเขาเจ้าน้ำได้เด้อเอาหลายเด้หาหกถุงคนเด้ เอายกไปส่งมวยเอ็ดนะมวยเอ็ดมาแล้งกันจังค่อย กินน้ำกันเอานี่ของทิมเบื้องหลังนี่เอา
เอาไปประดับไหม
แม่นแม่นแบ่งให้เขาเจ้าน้ำ
ประดับนะ
หมูสอง กระจกกระกวบ หมู
เขาเจ้าเปิดเพลงหยังใส่เนาะมันน่ะ
อากาศสามถุง บ่แม่น เออจังค่อยแบ่งให้เขาเจ้าเอา
แม่ผู้ใดเปิดเพลง
เอซี่ถุงอ่ะ แล้วมาบอกเขาจะมาเอาเลยอีกสามถุงอยู่นี่
ปาดอาหารการกิน
กินนี้มันบดีกับเฮา
อันนี้หมอลำมีคณะพี่แป๋ว
เมื่อใด
งานนี่แหละ
เมื่อคืนสั้นเราเมื่อแรงปฐมมืออื่นสาวหน่อย
ปา
ยังมือเว้นมือว่านนี่
ด
อภินันท์หน่อย
อืม
เมื่อนี่
ลงโลดบ่
เมื่อนี่ลุงเมื่อนี่ผู้ใดเฮือ
หมอลำสิ่งผู้ใดบุ
ล่ำซิ่ง เป็นไงเดือนเพ็ญบ่
บ่รู้
เอาพี่แม่พิมพ์ใจก็พอลุงรอดเมื่อนี่
บ่ครับ
มืออื่นแม่เดือนเพ็ญบ่ยังมือเว้น
บ่รู้ โอเคพี่น้องคลิปนี้ไว้ส่ำนี้ครับพ้อกันใหม่คลิปหน้าครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับฝาก